นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา สวัสดีทุกท่านค่ะ ท่านอาจารย์โหรพุทธพรแข็งแรง เจ้าพิธีศักดิ์สิทธิ์โหราศาสตร์ชั้นสูง ประธานโหรจักรวาลนานาชาติ วันนี้ขอนำท่านมารู้จักประวัติ หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด สมเด็จเจ้าพระโคะหรือหลวงปู่ทวด เป็นที่รู้จักของพี่น้องคนไทยเกือบทุกคน รวมถึงพี่น้องคนไทยที่อยู่ต่างประเทศ ในฐานะพระศักดิ์สิทธิ์ที่มีอิทธิฤทธิ์และปาฏิหาริย์ อภิญญาแก่กล้า จนได้สมญาว่า หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ประวัติของหลวงปู่นั้น มีเล่ากันมานาน ยิ่งนานวัน พี่น้องคนไทยยิ่งเชื่อมั่นศรัทธาอย่างฝังใจ เมื่อประมาณสี่ร้อยปีที่ผ่านมา ตอนปลายสมัยของพระมหาธรรมราชา แห่งกรุงศรีอยุธยา ณ หมู่บ้านสวนจันทร์ ตำบลชุมพล เมืองจะทิ้งพระ ตรงวันศุกร์เดือนสี่ปีมะโรง พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ได้มีทารกเพศชายกำเนิดจากครอบครัวเล็กๆ ฐานะยากจน แต่เต็มไปด้วยจิตใจอันกุศล ชอบทำบุญสุนทานยึดมั่นในศีลธรรม ปราศจากการเบียดเบียน แห่งมนุษย์และสัตว์ทั้งหลาย ทารกน้อยมีชื่อว่าปู เป็นบุตรของนายหู นางจัน ขณะเยาว์วัยทารกผู้นี้สร้างแต่ความอัศจรรย์ให้แก่บิดามารดา ตลอดจนญาติพี่น้องมาตลอด อยู่มาวันหนึ่ง มีงูตระบองสลาตัวใหญ่ตัวหนึ่ง มาขดพันอยู่รอบเปลของทารกน้อยขณะนอนหลับ และงูใหญ่ตัวนั้นก็ไม่ยอมให้ใครเข้ามาใกล้เปลน้อย ของทารกน้อยนอนอยู่เลย จนกระทั่งมารดาของเด็กเกิดความสงสัยว่าพญางูตัวนั้นน่าจะเป็นเทพยดาแปลงร่างลงมา เพื่อให้เห็นอัศจรรย์ในบารมีของลูกเป็นแน่แท้ จึงรีบเข้าไปหาข้าวตอกดอกไม้ธูปเทียนมาสักการะบูชา งูใหญ่จึงคลายตัวออกไปจากเปลน้อย เลื้อยหายไป ต่อมาเมื่อพญางูหายไปแล้ว บิดามารดา ทั้งญาติพี่น้อง ต่างพากันมาที่เปล ด้วยความห่วงใยทารกน้อย ก็ปรากฏว่าทารกน้อยยังนอนหลับอยู่ที่เปลเป็นปกติ แต่เหนือทรวงอกของทารกน้อย กลับมีดวงแก้วดวงหนึ่ง มีแสงรุ่งเรืองเป็นรัศมีหลากสี นายหูนางจัน จึงเก็บรักษาไว้ นับแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ฐานะความเป็นอยู่ การทำมาหากิน ก็เจริญรุ่งเรืองขึ้นตามลำดับสุขสบายตลอดมา กาลเวลาล่วงเลยมา จนเด็กชายปูได้เจ็ดขวบ บิดามารดาได้นำไปฝากไว้กับสมภารจวง วัดกุฏิหลวง หรือวัดดีหลวง เพื่อให้ศึกษาเล่าเรียน เด็กชายปูมีความเฉลียวฉลาดมาก จึงสามารถเรียนหนังสือขอม และหนังสือไทยได้อย่างรวดเร็ว ครั้นเมื่ออายุสิบห้าปี ก็บรรพชาเป็นสามเณร และบิดาได้มอบแก้ววิเศษให้เป็นของประจำตัว ต่อมาเมื่อเป็นสามเณรปูก็ได้ไปศึกษาต่อเล่าเรียน กับสมเด็จพระชินเสนที่วัดศรีหยัง หรือวัดศรีคูยัง ครั้นเมื่ออายุครบอุปสมบท จึงเดินทางไปศึกษาต่อที่ นครศรีธรรมราช ณ สำนักพระมหาเถระปิยทัสสี ได้ทำการอุปสมบทมีฉายาว่า ราโม ธัมมิโก คนทั่วไปเรียกว่า เจ้าสามีนราม หรือเจ้าสามีนราโม เจ้าสามีนราม ได้ศึกษาอยู่ที่วัดท่าแพ วัดศรีมาเมือง และวัดอื่นๆอีกหลายวัด เมื่อเห็นว่าการศึกษาที่นครศรีธรรมราชเพียงพอแล้ว จึงขอโดยสารเรือสำเภา เดินทางไปยังกรุงศรีอยุธยา ขณะที่เดินทางมาถึงเมืองชุมพร เกิดคลื่นทะเลปั่นป่วน เรือไม่สามารถแล่นฝ่าคลื่นลมไปได้ เรือต้องทอดสมออยู่ถึงเจ็ดวัน จึงทำให้เสบียงอาหารหมด ลูกเรืออดน้ำ บรรดาลูกเรือทั้งหลายตั้งข้อสงสัยว่า การที่เกิดอาเพศในครั้งนี้ เพราะเจ้าสามีราม จึงตกลงใจ ส่งเจ้าสามีรามขึ้นเกาะ และนิมนต์ให้เจ้าสามีราม ลงเรือมาด ขณะที่นั่งอยู่ในเรือมาดนั้น ท่านได้ห้อยเท้าแช่น้ำลงไปด้วย และบังเกิดอัศจรรย์ น้ำทะเลบริเวณนั้น เป็นประกายแวววาวโชติช่วง เจ้าสามีราม จึงบอกลูกเรือตักน้ำขึ้นมาดื่ม ลูกเรือดื่มแล้ว รู้สึกว่าน้ำนั้นเป็นน้ำจืด จึงช่วยกันตักน้ำไว้จนพอเพียง นายสำเภาจึงนิมนต์ให้ท่านขึ้นเรือสำเภาอีก เมื่อมาถึงกรุงศรีอยุธยา ก็ได้พำนักอยู่วัดแค ศึกษาธรรมะที่วัดลุมพลีนาวาส ต่อมาได้ไปพำนักที่วัดของ สมเด็จพระสังฆราช ได้ศึกษาธรรมะและภาษาบาลี ณ เวลานั้นจนเชี่ยวชาญ จึงทูลลาสมเด็จพระสังฆราช ไปจำพรรษาอยู่ที่วัดราชนุวาส เมื่อประมาณพ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ตรงกับรัชสมัยของพระเอกาทศรส เมื่อพระเอกาทศรสทรงทราบความดังนั้น จึงมีพระบรมราชโองการ ให้สังกาลีเขียนประกาศนิมนต์พระราชาคณะ และพระเถระทั่วมหานคร ให้กระทำหน้าที่เรียบเรียง และแปลอักษรทองคำในเวลานั้น แต่ไม่มีผู้ใดสามารถเรียงและแปลได้ จนกาลเวลาล่วงเลยผ่านไปจนหกวัน ยังความปลิวิตกแก่พระองค์ และไพร่ฟ้าประชาชน ต่างพากันจดขานเรื่องนี้ ครั้นราตรีการยามหนึ่ง ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระบรรทมทรงสุบินว่า ได้มีพญาช้างเผือก ลักษณะบริบูรณ์ เป็นพญาคชสารเชือกหนึ่ง ผายผันมาจากทิศตะวันตก เยื้องย่างเข้ามาพระราชนิเวศ แล้วก้าวขาผงาตระหง่านยืนบนแท่นพลางเปล่งเสียงโกญจนาทกึกก้องไปทั้งสี่ทิศ ด้วยอำนาจของพระยาโคชสารนั้นทำให้พระองค์สะดุ้งตื่นจากพระบรรทม รุ่งเช้า พระองค์เสด็จออกวัดราชการ ได้ทรงรับสั่งถึงพระสุบินนิมิตประหลาด ให้โหรหลวงฟัง และได้รับการกราบทูลบังคมถวายว่า เรื่องนี้หมายถึงชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ของพระองค์ และพระบรมเดชานุภาพ จะแผ่ไพศาลไปทั่วสารทิศ เป็นที่เกรงขามแก่อริราชทั้งปวง จะมีพระภิกษุหนุ่มรูปหนึ่งจากทางทิศตะวันตก มาช่วยอาสาแปล และเรียบเรียงตัวอักษรทองคำปริศนาได้สำเร็จ พระเจ้าอยู่หัว ได้ฟังดังนั้น จึงค่อยเบาพระทัย และรับสั่งให้ข้าราชบริพารทั้งมวล ออกตามหาพระภิกษุหนุ่มรูปนั้นทันที ต่อมาสังการี ได้พยายามเสาะแสวงหาเจ้าสามีราม ที่วัดราชานุวาส ได้ไต่ถาม ได้ความว่า ท่านมาจากเมืองตะลุง พัทลุงในปัจจุบัน เพื่อศึกษาพระธรรมวินัย สังการีจึงเล่าความตามเป็นจริง ให้เจ้าสามีรามฟัง และได้อ้างตอนท้ายว่า เห็นจะมีท่านองค์เดียว ที่ตรงกับพระสุบินของพระเจ้าอยู่หัว จึงใคร่ขอนิมนต์ ให้ท่านไปช่วยแก้ปัญหาเรื่องร้ายดังกล่าว ให้กลายเป็นดีณโอกาสนี้ เมื่อเจ้าสามีรามฟังแล้วก็ตามสังกรีไปยังที่ประชุมสงฆ์ณท้องพระโรง พระเจ้าอยู่หัว ทรงรับสั่งให้พนักงานปูพรมให้ท่านนั่งในที่อันควร พราหมณ์ทั้งเจ็ดคนได้ประมาทเจ้าสามีราม โดยว่า เอาเด็กสอนคลานมาแก้ปริศนา เจ้าสามีรามก็แก้คำพราหมณ์ว่า กุมารออกมาแต่ครรภ์พระมารดากี่เดือนกี่วันจึงรู้คว่ำ กี่เดือนกี่วันจึงรู้นั่ง กี่เดือนกี่วันจึงรู้คลาน จะว่ารู้คว่ำแก่ หรือจะรู้ว่านั่งแก่ หรือจะรู้คลานแก่ ทำไมเราจะแก้ปริศนาธรรมไม่ได้ พราหมณ์ก็นิ่งไป ไม่สามารถตอบคำถามท่านได้ จากนั้น จึงรีบนำบาตรใส่อักษรทองคำ เข้าไปประเคนแก่เจ้าสามีราม ท่านรับประเคนมาจากมือพราหมณ์ แล้วนั่งสงบจิตอธิษฐานว่า ขออำนาจคุณบิดามารดา ครูบาอาจารย์ และอำนาจผลบุญกุศลที่ได้สร้างมาแต่ปางก่อน อำนาจเทพยดา ที่รักษาพระนคร ตลอดถึงเทวดาอารักขาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ครั้งนี้อาตมาจะมาแปลพระธรรม ช่วยกู้บ้านกู้เมือง ขอให้ช่วยดลบันดาลดลจิตใจให้สว่าง แจ้งขจัดอุปสรรคปัญหาที่มาขัดขวาง ขอให้แปลพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าสำเร็จดังสมปรารถนาเถิด ท่านรับประเคนมาจากมือพราหมณ์ แล้วนั่งสงบจิตอธิษฐานว่า ขออำนาจคุณบิดามารดา ครูบาอาจารย์ และผลบุญกุศลที่ได้สร้างมาแต่ปางก่อน และอำนาจเทวดาที่รักษาพระนคร ถึงเทวดาที่รักษาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ครั้งนี้อาตมาจะแปลเพื่อบ้านเมือง ขอให้ช่วยดลจิตใจข้าพเจ้าให้พบความสว่างไสว ขอให้แปลพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าสำเร็จสมปรารถนาเถิด ครั้นแล้วก็คว่ำบาตรตัวอักษรทองลง เริ่มแปลปริศนาธรรมทันที ด้วยอำนาจบุญบารมี กฤติยาอภินิหารของท่านที่ได้จุติลงมาในเบื้องล่างมาเป็นพระโพธิสัตว์โปรดสัตว์ในพระพุทธศาสนา กับโชคชะตาของประเทศชาติ ที่จะไม่เสื่อมเสียอธิปไตย เดชะบุญญาบารมีในพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เทพยดาทั้งหลาย จึงดลบันดาลให้ท่านเรียบเรียงและแปลอักษร จากเมล็ดทองคำ แปดหมื่นสี่พัน ตัว เป็นลำดับโดยสะดวกไม่ติดขัดอะไรเลย ขณะที่ท่านเรียบเรียงแปลอักษรได้มากแล้ว ปรากฏเมล็ดทองคำตัวอักษรขาดหายไปเจ็ดตัว คือตัว สัง วิ ทา ปุ กะ ยะ ปะ ท่านจึงทวงถามเอาที่พราหมณ์ทั้งเจ็ด พราหมณ์ทั้งเจ็ดก็ยอมจำนน ประเคนเมล็ดทองคำที่ตนซ่อนไว้ให้แต่โดยดี แล้วปรากฏว่า แปลพระไตรปิฎกจากเมล็ดทองคำสำเร็จ เป็นการชนะพราหมณ์ในเย็นของวันนั้นเอง สมเด็จพระเอกาทศรส ทรงพระโสมนัสยินดียิ่งนัก ทรงมีรับสั่งถวายราชสมบัติให้แก่เจ้าสามีราม ให้ครองเจ็ดวัน แต่ท่านก็ไม่ยอมรับ โดยให้เหตุผลว่าท่านเป็นสมณะ พระองค์ก็จนพระทัย แต่ประสงค์อันแรงกล้า ที่จะสนองคุณความดีอันชอบอันยิ่งใหญ่ ให้แก่ท่านในครั้งนั้น จึงพระราชทานนามสมณศักดิ์ ให้เจ้าสามีรามเป็น พระราชมุนีสามีรามคุณูปมาจารย์ ในเวลานั้น พระราชมุนี สามีรามคุณูปมาจารย์ หรือหลวงปู่ทวด ได้จำพรรษาอยู่วัดราชานุวาส ศึกษาปฏิบัติธรรมอยู่เป็นเวลาหลายปี ด้วยความสงบสุขร่มเย็นตลอดมา ต่อจากนั้น กรุงศรีอยุธยาเกิดโรคหาระบาดไปทั่วเมือง ประชาราษฎรล้มป่วยเจ็บตายลงเป็นอันมาก ประชาชนพลเมืองเดือดร้อนเป็นยิ่งนัก สมัยนั้นไม่มียารักษาโรค นิยมรักษาด้วยอำนาจ คุณพระศรีรัตนตรัย พระเจ้าอยู่หัวทรงวิตกกังวลมาก เพราะไม่มีวิธีใดจะช่วยป้องกันภัยโรคนี้ได้ จึงทรงระลึกถึงพระราชมุนี จึงมีรับสั่งให้อำมาตย์นิมนต์เข้าเฝ้า ท่านจึงได้ช่วยบ้านเมืองไว้อีกครั้งหนึ่ง โดยรำลึกถึงพระรัตนตรัย และดวงแก้ววิเศษ และทำน้ำพระพุทธมนต์ประพรมแก่ประชาชนทั่วทั้งพระนคร โรคหาก็หายขาดไป ด้วยอำนาจ ด้วยคุณความดี และคุณธรรมอันสูงส่ง ทำให้พระเจ้าอยู่หัว ทรงเลื่อนสมณศักดิ์ ขึ้นเป็นพระสังฆราช มีพระนามว่า พระสังฆราชคุรูปจารย์ และทรงพอพระราชหฤทัย ในองค์ท่านเป็นอย่างยิ่ง และทรงรับสั่งว่า หากสมเด็จเจ้าประสงค์สิ่งใด หรือจะบูรณะวัดวาอารามใดๆ ข้าพเจ้าจะอุปถัมภ์ทุกประการ แต่หลวงปู่ทวดก็ไม่ทรงรับ และหลังจากนั้น หลวงปู่ทวดก็กลับคืนสู่ถิ่นฐานภาคใต้ สมเด็จเจ้าได้เข้าเฝ้า ถวายพระพรทูลลาที่จะกลับภูมิลำเนาเดิม พระองค์ทรงอาลัยมาก ไม่กล้าทัดทาน เพียงแต่ตรัสว่า สมเด็จอย่าละทิ้งโยม แล้วเสด็จมาส่งสมเด็จเจ้า จนสิ้นเขตพระนครศรีอยุธยา ขณะที่ท่านรุกขมูลธุดงค์สมเด็จเจ้าหลวงปู่ทวด ได้เผยแผ่ธรรมะไปด้วยตามเส้นทางที่ผ่าน มีคนเจ็บป่วยที่ไหนก็รักษาให้ ตามแนวทางที่เดินพักแรม สถานที่ต่างๆที่ผ่านการพักแรมกลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ที่ประชาชนในแต่ละถิ่นเคารพสักการะบูชามาจนถึงบัดนี้ ได้แก่ที่บ้านโกด อำเภอปากพนัง ที่หัวลำพูใหญ่ อำเภอหัวไซ และอีกหลายที่ ท่านได้ธุดงค์ไปจนถึงวัดพัทธสิงห์บรรพตพระโค อันเป็นจุดหมายปลายทาง พี่น้องประชาชน ต่างชื่นชมยินดีแซ่สองสาธุการ ต้อนรับท่านเป็นการใหญ่ ต่างได้พร้อมกันถวายพระนามท่านว่า สมเด็จเจ้าพระโค และเรียกชื่อวัดพัทธสิงห์บรรพตพระโคว่า วัดพระโคตั้งแต่บัดนั้นมาจนวันนี้ ท่านอาจารย์โหนพุทธพรแข็งแรง เจ้าพิธีศักดิ์สิทธิ์โหราศาสตร์ชั้นสูง ขอฝากความรัก ฝากกำลังใจ ฝากผลศีล ผลภาวนา ผลแผ่เมตตา ขอพรจากหลวงปู่ทวด ส่งถึงพี่น้องคนไทย รวมถึงพี่น้องคนไทยที่ต่างประเทศ ขอให้ท่านมีพลังแห่งความรุ่งเรือง มั่งมีสีสุข ปรารถนาดีเสมอและมั่นคง จากท่านอาจารย์โหนพุทธพรแข็งแรง สวัสดีค่ะ